ต้อนรับคุณหมอระวีมาศฉมาดลครับตอนนี้คุณหมออยู่ในสายกับผมแล้วครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับคุณณรงค์ฤทธิ์กับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับคุณหมอครับก่อนอื่นเลยพรรคเล็กเอาผมมองในฝั่งรัฐบาลก่อนนะมีจำนวนสักกี่พรรคครับคุณหมอครับ
พรรคเล็กนะใช่ไหมฮะ
ครับ
พรรคเล็ก มันอยู่ที่ว่าเราจะเอาเฉพาะพรรคเสียงเดียวหรือไม่นะครับแต่ว่าถ้าพรรคเสียงเดียว
อ่า
มันก็มีอยู่ประมาณสัก9พรรค10พรรคนะฮะ
อืมอืมอืม
แล้วก็มีพรรคขนาด2เสียง
อืม
พรรคขนาด5เสียง 4เสียงอะไรเงี้ยครับผม
อ่า อ๋อครับก็มีจำนวนสมาชิกมีจำนวนสมาชิกมีจำนวนสมาชิกเป็นตัวกำหนดนะครับแต่ว่าเอาล่ะถ้าเป็นพรรคเสียงเดียวเนี่ยที่เป็นพรรคเล็กผมโฟกัสตรงนี้แล้วกันมี9 พรรคนะครับในส่วนนี้เองก่อนหน้านี้คุณหมอเขาก็มีการบอกว่าไปคุยกันส่วนนั้นก็เป็นข่าวผ่านไปแล้วเป็นข้อเท็จจริงที่เราได้รับรู้ข้อมูลแต่ว่าประชาชนอยากรู้ว่าที่บอกว่ามีดีลลับนะครับมีการปฏิบัติการจะล้มเก้าอี้นายกรัฐมนตรีนี่แท้จริงแล้วถ้าทำความเข้าใจตรงนี้พรรคเล็กตอนนี้ถูกโฟกัสแล้วก็ถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะด้วยความเป็นธรรมครับคุณหมอก็อาจจะมองว่าเอ๊ะพรรคเล็กเนี่ยจะทำให้เกิดปรากฏการณ์อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าทางการเมืองในมุมนี้
ก็หลายพรรคครับ 10กว่าพรรคครับ ครับ
คุณหมอคิดเห็นยังไงบ้างครับ
คือถ้าจะพูดตรงนี้นะครับผมคิดว่า มันเป็นเรื่องปกติของการที่มีพรรคฝ่ายค้านพรรครัฐบาลในระบอบประชาธิปไตยแบบตะวันตกที่เราใช้อยู่แบบนี้นะครับ
อืม ครับ
มันเป็นภารกิจของฝ่ายค้านที่จะต้องยังไงก็แล้วแต่ต้องหาวิธีที่จะต้องโค่นรัฐบาลเพื่อที่จะกลับมาเป็นรัฐบาลแทน
อืม อืมอืม
ซึ่ง ฝ่ายค้านเขาก็เดินหน้าไปทีละขั้นตอนถ้าจะเรียกศัพท์ก็อาจจะเรียกว่าเขาก็กินทีละคำเริ่มต้นยังไง
อืม
ก็เริ่มต้นจากสิ่งแรกก็คืออะไรที่ขัดขวางการที่เขาจะคว่ำรัฐบาลได้เขาจะกลับมาเป็นฝ่ายรัฐบาลแทนได้สิ่งแรกก็คือรัฐธรรมนูญ
อืม
เพราะว่ารัฐธรรมนูญ 60 เนี่ยมันมีระบบจัดสรรปันส่วนผสม
ครับ
ไม่ให้พรรคใดพรรคหนึ่งสามารถจะผูกขาดอำนาจได้
ครับ
มันยังก็ต้องเริ่มต้นตั้งแต่คว่ำรัฐธรรมนูญในสุดก็ได้มีความร่วมมือระหว่างฝ่ายรัฐบาลกับฝ่ายค้านในการที่เปลี่ยนรัฐธรรมนูญจาก
อืม
รัฐธรรมนูญ 60 รัฐธรรมนูญ1ใบนะครับให้กลายมาเป็นรัฐธรรมนูญ2ใบอันนี้คือขั้นที่1
ครับ เลือกบัตรสองใบ ครับอืม
ใช่ไหมเขาก็ต้องกินเทละคำ พอได้เสร็จขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนที่จะต้องให้การเลือกตั้งให้การคำนวณสสบัญชีรายชื่อ
ครับ
มา จาก หารด้วย100 ไม่มีระบบสสพึงมี
อืม ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็มีการสู้ระหว่าง100กับ500ซึ่งก็ต้องรอดูว่าเขาจะบรรลุผลหรือไม่
อืมจะออกมาเป็นแบบไหนครับอือฮึ
นะครับ อันนี้คือในขั้นตอนที่สอง
ครับ
พอผ่านขั้นตอนนี้ได้ต่อไปก็คือการที่จะต้องเอารัฐบาลออกเนี่ยจะทำยังไง
อือฮึ
ก็เลือกเป้าว่าการจะออกก็ต้องเลือกเอาให้พลเอกประยุทธ์หลุดออกจากตำแหน่งเขาไม่พูดถึงหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลอื่น
อือฮึ
นะครับอันนี้ก็เป็นขั้นต่อไป
ครับ อือฮึ
ถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วก็เขาก็ต้องมองต่อไปด้วยว่าสมมุติว่าท่านนายกออก
ครับ
ได้ประสบผลสำเร็จ
อือฮึ
มันก็ต้องมีการ เลือกนายกคนใหม่
ครับ
เลือกนายกคนใหม่ก็ต้องเป็นนายกสำรอง จะเป็นใคร เขาก็ต้องคิดไว้แล้ว
อืม
แผนการถูกไหมฮะ
อือฮึ
หลังจากนั้นขั้นสุดท้ายก็คือ เมื่อมีการเลือกตั้งใหม่ ถ้าเอานายกประยุทธ์ออกได้ คู่แข่งที่จะแย่งคะแนนเขาก็จะ ไม่มีพลเอกประยุทธ์อยู่แล้วเขาคำนวณว่าคนอื่นล่ะที่จะแย่ง
อืม
ก็คือคุณอนุทิน
อืม
คุณจุรินทร์
ครับคุณหมอครับก่อนหน้านี้มีการคุยกันโดยเฉพาะในมุมข่าวออกมาแบบนี้ว่าพลังประชารัฐก็มีการวางพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณไว้ด้วยเช่นกันถ้าประเมินในเกมการเมืองทิศทางมันเป็นอย่างนี้หรือว่าทำไมถึงข่าวออกมาเป็นแบบนี้ครับคุณหมอครับ
หรือ ครับ ก็แบบที่ผมพูดมาฮะก็คือมันอยู่ในแผนการที่ฝ่ายค้านจะต้องเดินกินเทละคำใช่ไหมฮะถ้าสมมติว่าคว่ำนายกกลางสภาได้
ฮะ อืม ฮะ อ่าฮะ
จะเอาใครขึ้นเป็นนายกล่ะ
อืม
จะเอาคนของพรรคเพื่อไทยคุณชัยเกษมมาสู้เหรอ
อือฮะ
มันก็ยาก
อืม
วิธีการก็ต้องเดินเกมที่กินทีละคำนะฮะ
อ่าฮะ
เอาประยุทธ์พลถ้าเอาพลเอกประยุทธ์ออกได้ก็ต้องชูหัวหน้าพรรค ใดพรรคหนึ่งขึ้นมาซึ่ง
อืม
ไม่สามารถจะมาสู้เขาในการเลือกตั้งครั้งหน้าได้อันนี้ก็เป็นแผนการธรรมดา
อืม มันเป็นเกมที่ต้องการค่อยๆรุกฆาตอย่างที่คุณหมอบอกใช่ไหมครับก็ค่อยๆปลดค่อยๆเปลื้องไปทีละนิดใช่ไหมอืม
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วคราวนี้ย้อนมาถึงคำถามที่ว่าบทบาทของกลุ่มพรรคเล็กเสียงเดียว
ฮะ ฮะ ครับ
ใช่ไหมฮะซึ่งกลุ่มพรรคเล็กเนี่ยเดิมก็มีคำว่ากลุ่มพรรคเล็กอยู่แล้วเรารวมตัวกันอยู่แล้ว
ครับ
กลุ่มเสียงเดียวแล้วก็มีการ ประสานงานกับพรรคเล็ก2เสียง4เสียง5เสียงกันอยู่แล้วทำไมถึงเกิดปรากฏการณ์กลุ่ม16
ครับ อืมนั่นน่ะสิ
นะฮะเห็นไหมฮะกลุ่ม 16ก็เท่าที่ฟังตามข่าวก็เห็นว่าก็คือส่วนหนึ่งมาจากกลุ่มพรรคเล็ก
อือฮึ อืม
แต่ทำไมกลุ่มพรรคเล็กทุกกลุ่มไม่ไปรวมกลุ่ม16ก็เพราะว่าเราไม่รู้ว่ากลุ่มพรรคเล็กมีเป้าหมายจริงๆเป็นอย่างไร
ครับ อือฮึ
ถูกไหมฮะ
ฮะ
และในการก็ไปดึง บางส่วนของพรรค2เสียงบางส่วนของพรรค4เสียง5 เสียงเข้ามาร่วมด้วย
อืม 4เสียง 5เสียงครับ
แม้กระทั่งมีการพูดว่ารวมกลุ่มฝ่ายค้านบางคนเข้ามาร่วมด้วย
อือฮึ
ฝ่ายค้านยังไงเขาก็โหวตคว่ำท่านนายกอยู่แล้วครับ
อืม ครับ
ก็อันนี้ก็ต้องมีจุดมุ่งหมายบางอย่างมีการประสานงานอะไรเป็นบางอย่างที่ได้เกิดคำว่ากลุ่ม16ขึ้นมา
ครับ ครับครับคุณหมอครับ
แต่ว่าจะเป็นยังไงอันนี้ก็ผมขอที่จะไม่วิจารณ์นะฮะว่าจุดมุ่งหมายการเกิดกลุ่ม6เป็นอย่างไรแต่มันก็เกิดปรากฏการณ์จริง
อา ครับ อืมแต่ว่าประชาช
คราวนี้ผม
นสนใจอย่างนี้ครับคุณหมอเรื่องคะแนน
ครับ
หลายๆคนก็ประเมินว่าเอ๊ะถ้าได้เสียงมาจะ16หรือจะ14หรือจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ย จะทำให้เสียงของทางฝ่ายค้านเพิ่มขึ้นแล้วก็มีผลมากน้อยขนาดนั้นเชียวหรือครับคุณหมอครับ
ก็นี่ฮะแผนการที่จะคว่ำท่านนายกได้ ก็จะต้องได้238เสียงที่ยกมือคว่ำนะฮะ
อือฮึ อือฮึ
ดังนั้นผมก็บอกได้เลยว่าเขาก็มาโยนบาปให้กับพรรคเล็ก
อืม
ว่ากลุ่มพรรคเล็กจัดตั้งกลุ่ม16นะฮะ อาจจะมีสมาชิกพรรคเล็กบางส่วนไปหลงคน
อืม
ก็เกิดกลุ่ม16ขึ้นมาแต่ความจริงถ้าจะชนะได้238เสียงนะครับ
ครับ
เขาจะต้องได้เสียงจากรัฐบาลไม่ต่ำกว่า 40-50 เสียงเขาถึงจะคว่ำได้
โอ้
ไม่ใช่แค่30เสียง
โอ้
ฝ่ายค้าน208เนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่208ฮะ
อือฮึ
หายไปอีก10กว่าเสียงนู่นนะครับ
โอ้ ครับ
ครับเพราะฉะนั้น การที่เขาจะคว่ำท่านนายกได้เขาจะต้องเอาพรรคใหญ่ครับ
อืม
ไม่ใช่พรรคกลุ่มพรรคเล็ก4เสียง5เสียง1เสียงแต่ก็ต้องโยนบาปมา
อือฮึ อืม
นะครับแล้วจริงๆเขาก็ต้องประสานกับพรรคใหญ่ครับเขาต้องกวาดพรรคบางพรรคที่มีเสียง10กว่าเสียงเข้ามาร่วมด้วย
ครับ อือฮึ
แล้วในพรรคใหญ่ๆนะครับเขาจะต้องดึงมาอีกครับเพราะรวมทั้งหมดเนี่ยจากรัฐบาลนะครับยืนยันว่าต้อง
ครับ
40-50 เสียงเขาถึงจะชนะได้
อืม
ครับผม
ยากไหมครับคุณหมอ ยากไหมถ้าคุณหมอประเมินในเกมการเมืองแล้วคุณหมอก็อยู่ใน
ครับ
การเป็นสมาชิกแล้วก็เห็นการทำงานต่างๆเห็นกลไกต่างๆความยากในการที่จะดีลหรือเขาบอกว่ามีดีลลับกันเนี่ย มันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนหรือว่ามันยากไหมครับกับการที่คุณหมอประเมินปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น
คำถามนี้ก็ตอบได้ว่าหนึ่ง จะต้องมีดีลลับหรือไม่อันนี้ตอบได้เลยว่าต้องมีครับ
อืม
เพราะถ้าไม่มีมันก็ไม่เกิดปรากฏการณ์ที่เป็นข่าวก็คือมันต้องมีไฟมันถึงจะมีควันขึ้นมา
อืม ครับ
แต่ว่ามันต้องมีดีลลับมีการตกลงกันแน่นอนแต่ว่าระหว่างใครกับใครดีลยังไงอันนี้เราไม่ทราบ
อือฮึ อา
ก็ต่อมา
ครับ
ก็คือว่าความเป็นไปได้ ถ้าเราบอกว่าเป็นไปไม่ได้รัฐบาลอยู่ได้จนครบอายุ
ครบวาระอือฮึ
ครบ4ปี
ครับ
100% อันนี้ก็ไม่เป็นความจริงต้องยอมรับว่ามีโอกาส
อืม
10-20% ที่จะคว่ำนายกกลางสภาได้
อืม โอ้โฮ
จากดีลลับ
ครับ อา
แต่ว่าถามว่ายากไหม ยากครับ
อืม
80-90% ไม่สามารถประสบผลสำเร็จแน่นอนแต่มันจะมีช่องที่ว่าอาจจะประสบผลสำเร็จได้
อืม อา
ถ้ามีเงื่อนไขแบบตามข่าวนะครับ
ครับ
5 ล้านไม่เอา10 ล้านได้ไหม10 ล้านไม่เอา30
โอ้โฮ
ล้านได้หรือไม่
อือฮึ อือฮึ อื้อฮือขนาดนั้นเชียวอะฮะ
ถูกไหมครับ อันนี้สมมติว่านะฮะ
ครับ
ผมสมมตินะครับอันนี้ไม่
ครับคุณหมอครับ
เป็นเรื่องจริงถ้าผมเป็นคนที่ต้องการคว่ำนายก
อา อือฮึ
และผมมีเงินเป็นหมื่นล้าน ถ้าเกิดผมคว่ำนายกโดยจ่ายเงินแค่หัวละ30 ล้านจำนวน 30-40 คนก็เป็นเงินแค่1,000 ล้าน
อือฮึ
ถ้าผมคว่ำได้โอกาสที่ผมจะมาเป็นรัฐบาลคราวหน้า ผมประหยัดเงินถ้าเกิดไม่มีนายกตู่อยู่ ที่จะเป็นกว้างขวางขวางคอผมใช้เงินน้อยลงหลายพันล้านนะครับที่ผมจะไปรู้ผลนั้นแต่ถ้ามีนายกตู่อยู่ผมต้องจ่ายเงินเพิ่มเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ครับถ้าผมเป็นคนที่ต้องการคว่ำนายกนะครับ
อืม อือฮึ อืม ต้องบอกคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นะเป็นสิ่งสมมุติคุณหมอแทนภาพออกมาสมมุตินะครับ
ครับ สมมติ ครับผมครับผม
คุณหมอกล้าลงทุนขนาดนั้นมันคุ้มมากกว่าที่จะเสียใช่ไหมครับ
สังคมไทยเป็นสังคมธนาธิปไตย พรรคการเมืองที่จะชนะเลือกตั้งในเขตต่างๆ มีใครกล้าเถียงผมไหมครับต้องมี20 ล้าน30 ล้านที่จะชนะได้ พอเป็นแบบนี้ก็ถามว่าเขาเอาเงินมาจากไหนครับ
อือฮึ
ถูกไหมครับ
ครับ
ก็เอามาจากเงินงบประมาณแผ่นดินเนี่ยแหละครับ เพราะฉะนั้นถามว่าคุ้มไหมพันล้านนะครับ ผมกาจจะพูดได้ว่าถ้าใครได้มาเป็นรัฐบาล เสียงข้างมากพรรคเดียวนะครับ ผมว่าเดือนเดียวก็หลุดครับพันล้านเนี่ยครับ
โอ้โฮ อืม
เดือนเดียวก็หลุดครับ
ครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเป็นการประเมินทิศทางชั่งน้ำหนักแล้วก็ที่คุยกันมาบางมุมบางประเด็นบางกรณีเป็นการยกตัวอย่างนะไม่ได้พาดพิงใครนะครับเป็นสิ่งสมมุติที่เราคุยกันขยับไปครับคุณหมอครับเรื่องของ
ครับผม
ก่อนหน้านี้คุณหมอเคยไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญนะครับเพื่อให้ตีความวินิจฉัยนะครับว่าสิ่งที่การใช้บัตรเลือกตั้งเนี่ยมันขัดกับรัฐธรรมนูญหรือไม่นะครับตรงเนี้ย ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างครับคุณหมอครับ
ความคืบหน้าตอนนี้ ยังไม่มีคำวินิจฉัยออกมาว่า
อืม
รับข้อรับการยื่นของผมหรือไม่รับ
อืม
นะฮะยังไม่มี
อืม ครับ
สัปดาห์ที่แล้วผมก็โทรประสานกับทางเจ้าที่ของศาลก็ตอบว่ายังไม่มีคำสั่งใดๆมาครับก็จะต้องรอต่อไปครับ
ครับ อ๋อ ครับครับแล้วก่อนหน้านี้เองที่บอกว่าเดี๋ยวจะมีพรรคเล็กไปร่วมยื่นอีกฉบับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับคุณหมอครับคือได้ไปไหมครับคุณหมอครับ
เท่าที่ทราบนะฮะก็เป็นท่านบรรนูญหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจใหม่ที่ได้ไปยื่นผู้ตรวจการนะครับปรากฏว่าเขายังไม่รับหนังสือตอบกลับจากผู้ตรวจการมาก็ยังยื่นไม่ได้ครับ
ยังไม่ผ่านผู้ตรวจการ ครับครับและในส่วนของเสียงความเห็นคุณหมอเองที่เมื่อสักครู่เราไปนะครับเรื่องของการคำนวณสัดส่วนเพราะแน่นอนแหละเรื่องของสสปาร์ตี้ลิสต์สสบัญชีรายชื่อมันจะไปกระทบกับการได้มาซึ่งการเป็นสมาชิกของพรรคเล็กเนี่ยนะครับ
ครับผม
ตรงนี้ทิศทางเป็นยังไงบ้างครับหรือว่าในใจคุณหมอตอนนี้ อยากจะบอกอะไรเพราะว่าในที่ประชุมเขาก็อาจจะยังไม่ได้เคาะกันว่าสุดท้ายแล้วจะออกมาเป็นยังไง
ครับก็จะเคาะกันประมาณวันที่12นะฮะวันพฤหัสที่2จะเริ่มถกกัน
ครับ อืม
ในเรื่องมาตรา128ที่จะแก้ไขว่าเป็นหารร้อยหรือหาร
ครับ
500นะครับ
ครับ
ก็ทิศทางก็ตอนนี้ก็ยัง 50-50 อยู่นะครับ
อืม อืม
ครับผมก็มีพรรคใหญ่หลายพรรคก็ยินดีที่จะมาร่วมกับพรรคเล็กในการที่จะ ลงมติไปในทิศทางหารด้วย500อะครับ
อื
แต่พรรคใหญ่ๆก็ยังหารร้อยอยู่ครับก็ต้องรอดู
ม เขาก็ยังคง เขายังคงความคิดของเขาอยู่แต่ว่ามันก็จะมีบางกระแส
ครับผม
นะครับสมาชิกบางท่านเห็นด้วยกับกลุ่มพรรคเล็กตรงนี้ก็ถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรเดี๋ยว Inside รัฐสภามานำเสนอกันนะครับคุณหมอก็มีคนที่ใช้คำว่าเคยอยู่ในแวดวงการเมืองแล้วกันก็ถือว่าเป็นคนที่เป็นที่รู้จักในสังคมเนี่ยวิเคราะห์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นข่าวลือปมดีลลับนะครับเรื่องของพรรคเล็กที่จะมีการรวมกันขย่มนะเขย่าเก้าอี้นายกรัฐมนตรีเก้าอี้รัฐบาลเนี่ยบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะระวังเลยรัฐบาลเนี่ยอิทธิฤทธิ์พรรคเล็กนะคุณหมอประเมินเรื่องการประเมินสถานการณ์แบบนี้ยังไงบ้างครับ
ก็แบบที่สักครู่เราได้คุยกันนะฮะความเป็นไปได้ที่จะล้มรัฐบาลผมประเมินว่ามีได้
ฮะ
10-20%
ครับ
แต่ไม่ใช่อิทธิฤทธิ์ของพรรคเล็กครับ
อืม
มันเป็นอิทธิฤทธิ์รวมฮะ
อืม
ก็ต้องเริ่มต้นจากผู้ที่ต้องการคว่ำรัฐบาล
ครับ
เป็นอิทธิฤทธิ์ของคนนั้นแต่ในการอิทธิฤทธิ์ของคนนั้นก็จะต้องมีเงื่อนไขปัจจัยที่จะทำให้ดึงพรรคเล็กไปให้ได้
อืม อืม อืม
แล้วก็ดึงพรรคใหญ่ไปให้ได้ไม่ใช่พรรคเล็กอย่างเดียว
อืม อืม
เพราะฉะนั้นยังมีอิทธิฤทธิ์อยู่ครับ
ครับ อืม
เพราะว่าการเมืองไทยก็เป็นการเมืองที่ว่าด้วยผลประโยชน์
อืม
ดังนั้นก็ยังมี นะฮะเสร็จศึกนี้ก็เป็นศึกหน้าต่อ
อืม
เสร็จศึกพรบงบประมาณในต้นเดือนมิถุนายน
มิถุนายนครับ
ก็อาจจะต้องมีศึกต่อไปก็คือศึกกฎหมายลูก
อ่าฮะ
ศึกกฎหมายลูกเสร็จก็อาจจะเป็นศึกเรื่องการ นายก อภิปรายไม่ไว้วางใจ
อภิปรายไม่ไว้วางใจ
ต่อไปก็เป็นศึกเรื่องของนายกครบ8 ปี
โอ้โหหลายศึกเหลือเกิน
ทุกอย่าง ก็ต้องเป็นขั้นตอน
ครับ
นะครับ
ครับครับคุณหมอทีนี้ก่อนหน้านี้จะมีข่าวออกมาบอกว่ามีเรื่องของหลักฐานด้วยนะที่เราคุยกันประเมินเรื่องดีลลับเนี่ยถ้าประเมินในทิศทางหรือว่าการเมืองนะครับในความมั่นคงการระส่ายระส่ำขนาดนี้ถ้าผมยกตัวอย่างนะครับคุณหมอถ้ามีหลักฐานนั้นจริงคุณหมอคิดว่ามันจะเกิดการแตกหักหรือไม่นะครับในกลุ่มก้อนทางการเมืองครับคุณหมอครับ
หลักฐานที่ว่าคือหลักฐานอะไรฮะที่ว่ามีหลักฐาน
เนี่ยฮะมีข่าวออกมานะครับบอกว่าเนี่ยมีข้อมูลนะว่าเนี่ยที่เราลือกันว่าเป็นดีลลับเนี่ยบางคนก็บอกเป็นแชทมีหลักฐานอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าหลักฐานที่เขาพูดเนี่ยคืออะไรแต่บอกว่าถ้ามีการเปิดเผยขึ้นมาจริงๆเนี่ยคุณหมอคิดว่ามันจะสะท้อนกับเสถียรภาพหรือว่าภาพต่างๆที่ตอนนี้มันก็ค่อนข้างที่จะ
อ๋อครับ
ระส่ายระส่ำพอควรอยู่แล้วหรือไม่ยังไงครับคุณหมอครับ
ผมคิดว่าเราต้องมาวิเคราะห์ว่ามันเป็นเรื่องมีโอกาสเป็นเรื่องจริงไหมที่จะมีดีลลับแต่ที่ผมพูดแล้วว่ามีโอกาสแน่นอนครับ
อ่า ครับอ่าฮะอืม
เพราะฉะนั้นต่อให้มีหลักฐานว่ามีใครไปพบกับใครมาก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเพิ่มเติมครับ
อืม
ก็รู้อยู่แล้วว่ามีแน่นอน
รู้อยู่แล้วว่ามีแน่นอนอือฮึ
ถูกต้องครับ
ครับครับเอาล่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเปิดดีลลับออกมาว่ามีการวางเงินมัดจำให้กับ พรรคร่วมรัฐบาลพรรคใหญ่พรรคเล็กอันนี้นะครับผิด
อืมอืม อืม อืม อืมมันจะส่งผลยังไงครับคุณหมอครับทีนี้
แน่นอน ครับผม
อ่าฮะ
แต่ว่า โอกาสที่จะมีข้อมูลก็อย่างมากว่ามีใครคุยกับใครอะไรนี่ก็เป็นเรื่องปกติครับ
อืม ก็เป็นทิศทางการเมืองข่าวที่
ใช่ครับ
ก็จะมีกระแสออกมาเป็นระยะระยะค่อยๆออกหลุดออกมาบ้างอะไรบ้างแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลคุณผู้ฟังคุณผู้ชมอย่างที่ผมคุยกับทางคุณหมอระวีเนี่ยบางทีเราคุยกันเป็นบรรยากาศเป็นคำถามเป็นคำตอบที่เป็นการประเมินนะไม่ใช่ความจริงทั้งหมดข้อเท็จจริงเนี่ยมันมีแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็มาประเมินกันว่าเอ๊ะ
ใช่
ที่เกิดขึ้นเนี่ยเพราะอะไรอนาคตจะเป็นอย่างไรอันนี้ต้องบอกคุณผู้ฟังคุณผู้ชมย้ำไว้เราไม่ได้พาดพิงถึงใครนะครับเอาล่ะคุณหมอเดี๋ยว
ใช่ครับ
เป็นกำลังใจให้นะครับในเรื่องของการที่ไปยื่นศาล
ผมขอ
อ่ะ
อนุญาตนิดเดียวนะฮะ
กราบเชิญครับ
ที่เราว่ายืนยันว่ามันเป็นเรื่องจริงเนี่ย
อือฮึ
บางอย่างเขาก็ไม่เปิดเผย
อืม
แต่บางอย่างเนี่ยเขาตั้งใจเปิดเผยใช่ไหมฮะที่มีข่าวว่า
อือฮึ
พี่พิเชษกับคุณโจ้ไปคุยกัน
อืม อืม
เขาก็เปิดเผยออกมาที่บางที
เปิดเผยให้เห็นเลย ครับ
เขาไปนั่งคุยกันนั่งกินข้าวกับใครเขาก็เปิดเผยให้เห็นไหมฮะ
อ่าฮะ อ่า
นั่นก็คือบอกได้ว่ามันเป็นเรื่องจริง
อ่า
ครับผม
ครับแต่ว่าไอ้เรื่องจริงบางอย่างอย่างที่คุณหมอบอกเราก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นพูดไม่ได้แต่วิเคราะห์แต่ประเมินได้นะครับทิศทางต่างๆจะเป็นอย่างไรก็ถือว่าบางทีก็ข้อครหา
ครับผม
ในสังคมกลายเป็นว่าตกอยู่พรรคเล็กคุณผู้ฟังคุณผู้ชมวันนี้ก็เลยต้องเชิญคุณหมอระวีนี่แหละมาพูดคุยกันมาทำความเข้าใจว่าพรรคเล็กภาพรวมเป็นอย่างไรการทำงานเป็นอย่างไรและข้อมูลข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเนี่ย มันจริงเท็จมากน้อยแค่ไหนก็ได้รับคำตอบแล้วเช้านี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณหมอครับร่วมแลกเปลี่ยนในประเด็นต่างๆที่ประชาชนและก็สังคมตั้งคำถามอยากรู้นะครับขอบพระคุณครับคุณหมอครับสวัสดีครับ
ครับผม